ขาลงครั้งนี้ของ Bitcoin จบแล้วหรือยัง และสำหรับนักเทรดควรจะกลัวอะไร ควรจะกังวลอะไรนะครับ หลังคลิปนี้เราจะไปให้คำตอบกันว่า Bitcoin ในตอนนี้นะครับ อยู่ในสถานะอะไรนะครับ หรือจะขาขึ้น หรือจะขาลงนะครับ งั้นเดี๋ยวเราต้องไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ครับ วันนี้เรามาติดตามชมในคอนเทนต์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ ในเรื่องของกระแสขาขึ้นและขาลงของคนที่เทรดในสินทรัพย์คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Bitcoin นะครับ วันนี้เราได้จั่วหัวนะครับว่า ในขณะนี้นักเทรดควรกลัวหรือเลิกกลัวได้แล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับ เนื่องจากสภาวะตลาดตอนนี้จะขึ้นหรือจะลงนะครับ ฉะนั้นความกังวลนี้นะครับ ก็จะให้คำตอบหลังคลิปนี้นะครับ ว่า Bitcoin ตอนนี้ที่ราคา สี่หมื่น ดอลลาร์เนี่ย Bitcoin จะไปต่อได้หรือไม่ อันนี้เป็นมุมมองจากสถาบันการเงินนะครับ อย่าง Goldman Sachs นะครับ ก็ได้เอาไว้นะครับ เราก็ก็ได้ให้เห็นรูปภาพนะครับ เป็น Retail Favorite นะครับ เป็นดัชนี Retail Favorite นะครับ ให้เห็นถึงตัวของ Bitcoin ต่างๆ ในจังหวะที่มันขึ้นและมันลงนะครับ ก็ดูตามภาพได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจไทม์ไลน์ก่อนนะครับ ว่าเมื่อเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ที่ผ่านมาอ่า ไทเมอร์นะครับ ผู้อำนวยการ Global Macro นะครับ ของบริษัท Investment แห่งหนึ่งนะครับ บริษัทผู้ให้บริการทางการเงินข้ามชาติของสหรัฐ ได้แสดงความคิดเห็นผ่านบัญชี Twitter ของเขานะครับ ว่ามูลค่าของ Bitcoin ได้แตะถึงจุดต่ำสุดแล้ว ฉะนั้นเลิกกลัวนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นขาขึ้น อันนี้เป็นความเห็นกับสถาบันการลงทุนอย่าง Goldman Sachs นะครับ และจะไม่ลดไปต่ำกว่านี้อีกแล้วนะครับ โดยชั่วข้ามคืนในวันจันทร์นะครับ มูลค่า Bitcoin ในรักษาระดับที่สูงขึ้น หลังพุ่งทะลุแนวต้านนะครับที่ สี่หมื่น ดอลลาร์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงระดับที่นักเทรดจะพอใจคือ ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือ หกหมื่น ดอลลาร์ แต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ หลังที่ได้รับการสนับสนุนจากสองข่าวด้วยกัน คือ FUD Energy นะครับ คือพลังงานสกปรกที่ออกมาจาก Bitcoin เป็นข่าวของอีลอน มัสก์นั่นเอง และอีกข่าวหนึ่งนะครับ ก็เป็น พอล เทอร์ดอร์ โจนส์นะครับ พอล เทอร์ดอร์ โจนส์นะครับ คนนี้เป็นนักลงทุนสาย conservative นั้น เขาก็เริ่มที่จะเข้ามาลงทุนใน Bitcoin นะครับ เพราะเขามีชื่อเสียงมากนะครับ ระดับโลกเลยนะครับ มาลงทุนใน Bitcoin ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทำให้ Bitcoin เนี่ยมันถึง อ่า ราคาเนี่ยมันปรับขึ้นได้ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์ ทามเมอร์ได้ แสดงให้เห็นถึงรูปภาพที่การเปรียบเทียบมูลค่าของ Bitcoin และดัชนี Retail Favorite นะครับ ของ Goldman Sachs มีรูปแบบการเคลื่อนที่ที่มีความสัมพันธ์กัน ขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่งของคริปโตนะครับ Fear and Greed นะครับ ที่เป็นตัวชี้วัดอารมณ์ของนักลงทุนในตลาด ว่าความกลัว หรือความโลภนะครับ ได้เด้งกลับมาที่ สามสิบแปด เต็มร้อย ก็คือว่า ความกลัวและความโลภเนี่ยนะครับ ก็ไปตกอยู่แค่ สามสิบแปด ต่อร้อยเองนะครับ คือมีแค่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่คนยังกลัวอยู่นะครับ ซึ่งเข้ากับสภาวะเป็นกลางนะครับ หลังที่ ไปแตะระดับจุดต่ำสุดเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ ฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับ เราจะไปให้คำตอบกันว่า Bitcoin ในตอนนี้ ถ้าเป็นมุมมองของ Goldman Sachs Goldman Sachs บอกว่าความกลัว จะหมดไปแล้ว ยกเว้น สาย short นะครับ ของ ออของ Bitfinex นะครับ กระดานเทรดอันหนึ่ง อันนี้ยกเว้นสาย short นะ แต่ว่าเป็นสายลงทุนปกติเนี่ย ความกลัวเนี่ยจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะขาลงของคริปโตเคอเรนซี จะหมดไป แล้วเหมือนกันในรอบนี้ ฉะนั้นท่านชอบคอนเทนต์นี้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน เรามีสี่ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม โอเคครับ เราก็ฝากตัว Line กลุ่มเอาไว้นะครับ Line กลุ่มเราก็มี ความรู้เกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีการเทรดรายวันนะครับ แล้วก็เรื่องของ ตัวที่สามนะครับ คือเรื่องของ อ่าข่าวสารเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับ ก็ ใครที่เป็นสายลงทุนนะครับ ก็สามารถฟังข่าวได้ ครับเพราะว่าข่าวเนี่ยจะทำให้การลงทุนคริปโตเคอเรนซีในระยะยาวเนี่ยของท่านเนี่ย มีประสิทธิภาพนะครับ มีแนวโน้มอย่างไร และสำหรับวันนี้นะครับ ก็สามารถหาเราได้ที่ช่องทางนะครับ แถบชุมชนหรือใต้คลิปนี้ ใต้โพสต์นี้ ถ้าไม่เจอก็เข้ามาทักเรา ได้ทางใดทางหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี